สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเกาะนามิกันนะคะ เราไม่ได้จะมาตามซีรีส์เกาหลี Winter Love Song หรืออะไร
ไม่ต่อ
แต่เรามาตามหาไส้กรอกและแป้งทอด ซึ่งกินไปหมดแล้ว อร่อยมาก confirm ค่ะ ดูนะคะ
แป้งทอด
อ้าว อืม
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สองพันห้าร้อยวอนค่ะ หารสองกับไหม
ตกเท่าไหร่เอ่ยตกประมาณ
พันหนึ่งพันวอนก็ประมาณ สามสิบสองบาท
สามสิบ สามสิบประมาณ
ประมาณสามสิบบาท
หกสิบกว่าบาท
อืม
หกสิบเจ็ดสิบบาท
รสชาติเหมือนไส้กรอกเยอรมัน
คุ้มมาก
คุณมาก
ดูให้ดูเต็มเต็ม
อืม
แล้วที่เรามากินแป้งทอดเป็นไงบ้างแพนเค้กเกาหลี
อร่อยมากไม่อมน้ำมันเลย แป้งนี่แบบหนึบๆกรอบๆนึกว่าจะหวานด้วย
ตอนแรกดูเหมือนเขาจะแบบใช้น้ำมันเยอะมาก
ไม่หวาน
อันนั้นเท่าไหร่
อันนั้นพันวอน
ชิ้นใหญ่ด้วยประมาณ
สามสิบ
ประมาณสามสิบบาท
ที่นี่เขาแปลกนะเขาจะใส่ในถ้วย
เออใช่แบบ ไม่เปลืองมั้งหรือไง ตอนนี้เราจะไปไหนต่อ
เรากำลังจะไปท่าเรือ
แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวของกิน
ไม่รู้ทุกคน
มื้อแรก
ทุกคนรอเราอยู่หรือเปล่า
มื้อแรกอะไร มื้อแรกอะไรไก่ผัดซอสแบบภาษาเกาหลีอะไรไม่รู้เดี๋ยวไป
ไก่ผัดซอส ที่ปักกึก
อะไรสักอย่างเดี๋ยวค่อยไปรีวิวต่อที่ร้านนะคะบ๊ายบาย